สมุนไพรที่น่าสนใจในวันนี้ คือ บัวหลวง บัวหลวงเป็นพืชน้ำมีเหง้าอยู่ใต้ดิน ใบเดี่ยวค่อนข้างกลม แผ่นใบชูเหนือน้ำ ก้านใบแข็ง ออกดอกเดี่ยว ชูขึ้นเหนือน้ำ ดอกสีชมพูถึงสีชมพูเข้ม เกสรตัวผู้สีเหลืองอยู่รอบฝัก เป็นรูปกรวย สรรพคุณของดอกบัวและเกสรบัวหลวง มักใช้ในยาหอม เป็นยาบำรุงหัวใจ แก้ไข้ตัวร้อน แก้อ่อนเพลีย ขับโลหิต ขับเสมหะ แก้จุกเสียด การศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา เกสรบัวหลวงมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนในการป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ กลีบบัวหลวงสามารถลดระดับไขมันและน้ำตาลในเลือดได้ ใบมีฤทธิ์ในการลดน้ำหนัก อีกทั้งเกสรบัวหลวงยังเป็นยาช่วยบำรุงหัวใจ โดยการนำเกสรบัวหลวงแห้งหรือสดประมาณหยิบมือ ชงกับน้ำร้อนประมาณ 240 มิลลิลิตร ทิ้งไว้ 10-15 นาที ดื่มขณะที่น้ำกำลังอุ่น วันละ 2-3 ครั้ง เพื่อบรรเทาอาการหน้ามืดวิงเวียน ทำให้หัวใจชุ่มชื่น